ข้ามภพเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสามเทอมสอง นพิดาเรียนอยู่ปีสี่เทอมสอง มหาวิทยาลัยเดียวกันกับข้ามภพ ทั้งสองคนเป็นแฟนกัน และได้มีความสัมพันธ์กันจนนพิดาตั้งท้อง ภพ ดาท้องได้สองเดือนแล้ว ทำไงดีล่ะ
อย่าล้อเล่นนะดา
จริง ไปหาหมอด้วยกันเลยไหมล่ะ
ภพยังเรียนไม่จบเลย ดาเรียนจบเทอมนี้แล้วสินะ ภพจะไปบอกแม่ เราต้องแต่งงานกัน ดาจะได้ไม่เสียหาย
ภพยังเรียนไม่จบ แต่งงานกันใครๆเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าดาท้องก่อนแต่ง
พบว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะ หรือดาคิดยังไง แต่ภพต้องโดนแม่ด่าแน่ๆเลยอะ ยังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลย จะมีลูกไปให้แม่ช่วยเลี้ยงอีกคนแล้ว
หลังจากข้ามภพและนพิดาแต่งงานกันแล้ว นพิดาก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านข้ามภพ นพิดาเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรไม่เป็นเลย กินกับนอนไปวันๆ เพื่อรอที่จะคลอดลูก สายใจแม่ของข้ามภพก็ไม่ได้ว่าอะไรนพิดา เพราะเห็นว่านพิดากำลังตั้งท้องลูกของข้ามภพอยู่ นพิดาคลอดลูกสาว เมื่อกลับจากโรงพยาบาลมาถึงบ้าน นพิดาก็เก็บของ ภพ ดาไปนะ ดาก็รักภพนะ แต่ดาไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ดาทรมานมาเก้าเดือนเพื่อรอคลอดลูก จริงๆดาไม่อยากเก็บลูกไว้ แต่ภพต้องการแบบนี้ ดาคงทนแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดาไม่เลี้ยงเด็กคนนี้นะ ให้แม่ของภพเลี้ยงให้แล้วกันนะ ดาไปนะ
ดา ภพกับแม่ทำอะไรไม่ดีกับดาหรอ
เปล่า ภพกับแม่ดีกับดามาก แต่ดาเบื่อ ดาอยากจะไปใช้ชีวิตแบบของดา ปล่อยดาไปเถอะนะ แล้วนพิดาก็ออกจากบ้านข้ามภพ ทิ้งลูกสาวให้ข้ามภพกับสายใจเลี้ยงดู นพิดาไม่ได้ไปตัวเปล่า ได้โอนเงินทั้งหมดที่สายใจให้ข้ามภพเก็บไว้ รวมทั้งทองในบ้านไปทั้งหมด หลังจากนั้นก็ติดต่อนพิดาไม่ได้อีกเลย ทางบ้านของนพิดาบอกกับข้ามภพว่าติดต่อนพิดาไม่ได้เช่นกัน ข้ามภพเสียใจมาก แต่ข้ามภพไม่มีเวลาที่จะเสียใจนาน เพราะหลังจากเรียนจบข้ามภพต้องทำงานและช่วยแม่เลี้ยงดูลูกสาว หลังจากพิมพ์ชนกลูกสาวของข้ามภพอายุได้หนึ่งขวบ ข้ามภพได้ทราบข่าวจากแม่ของนพิดาว่านพิดาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ข้ามภพสายใจและพิมพ์ชนกก็ต้องไปงานศพนพิดา ข้ามภพยังคงรักนพิดาและรู้สึกเสียใจมากที่นพิดาจากไป ข้ามภพได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้นพิดา ปล่อยนะ ฉันไม่ไป แล้วเสื้อผ้าฉันล่ะ
ตายแล้วเจ้าก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเจ้าไม่เคยทำมา ไปกับข้าเดี๋ยวนี้
แกเป็นใคร ปล่อยฉันนะ
เจ้าตายแล้ว ข้าคือยมทูต จะพาเจ้าไปพบท่านพญายมราช หรือท่านยม เพื่อพิจารณาตัดสินว่าเจ้าควรไปสวรรค์นรก หรือกลับไปเกิดใหม่
ไม่ไป ฉันยังไม่อยากตาย ปล่อยฉันนะ
นี่เห็นไหม ดูซะ พวกที่ทำบาปทำกรรมไว้ จะต้องเจอแบบนี้ เจ้าชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน
นพิดาไม่พูด เพราะนพิดาไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์บาปบุญ
ตอบ
นพิดารีบบอกชื่อที่อยู่ด้วยความกลัว
เจ้าเคยทำความดีอะไรบ้าง ไหนลองบอกข้าสิ
ไม่เคย เพราะไม่เชื่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เชื่อหรือ เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้ สุวรรณ เปิดบัญชีหนังหมาดูสิ ว่าอีนางคนนี้มันทำเวรทำกรรมอะไรบ้าง ส่งภาพขึ้นจอเลย ให้มันดูผลงานของมัน เคยขโมยเงินและทองของแม่สามี และทิ้งลูกไปไม่เลี้ยงลูกพระเจ้าค่ะ ไงล่ะ ผลงานการทำกรรมของเจ้า สุวรรณ ลองตรวจสอบบัญชีแผ่นทองดูสิ ว่าอีนางนี่มันเคยทำความดีอะไรบ้างไหม เผื่อมันจะจำไม่ได้ ส่งขึ้นจอให้มันดู เคยทำบุญตักบาตรกับสามีและแม่ของสามีของมัน เท่านั้นล่ะพระเจ้าค่ะ อืม ยังพอมีความดีที่ข้าพอจะเอามาช่วยเจ้าได้บ้าง แต่ความชั่วของเจ้ามันมากมายนัก ยังไงก็ต้องใช้กรรมในนรกก่อน อ้าว ดูซะ บุญอีกอย่างที่สามีของเจ้าทำให้ เห็นไหม เขาบวชให้เจ้า เมื่อเจ้าใช้กรรมในนรกหมดแล้ว ข้าจะส่งเจ้าไปเกิด เจ้าต้องไปใช้หนี้ให้สามี แม่สามีและลูกของเจ้าสองปี หลังจากนั้นเจ้าต้องกลับมาให้ข้าพิพากษาเจ้าใหม่
ข้ามภพและครอบครัวได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่บ้านใหม่ ยี่สิบสองปีผ่านไป พ่อคะ พรุ่งนี้วันรับปริญญาของพิมพ์นะคะ พ่อลืมหรือเปล่าคะ
ไม่ลืมอยู่แล้วลูกสาวรับปริญญาทั้งคน ย่าอยู่ไหนล่ะพิมพ์
ย่าเตรียมอาหารอยู่ค่ะ พ่อคะ แม่ก็ตายไปนานแล้ว พ่อจะแต่งงานใหม่กับน้านัชชาก็ได้นะคะ พิมพ์ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ
พ่อไม่ได้คิดอะไรกับนัชชา นัชชาเป็นเพื่อนพ่อ
แต่พิมพ์ว่านะนัชชาเขารักพ่อนะ แล้วแต่พ่อแล้วกันค่ะ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ อ้าว ฝัน พี่พิมพ์ พรุ่งนี้ฝันติดสัมภาษณ์งาน คงไปงานรับปริญญาพี่พิมพ์ไม่ได้ ฝันเอาของขวัญมาให้พี่พิมพ์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ปีหน้าพี่พิมพ์ต้องไปงานรับปริญญาฝันด้วยนะคะ ฝันขอกอดพี่พิมพ์หน่อยนะคะ ยินดีด้วยนะ หอมทีนึง เข้าบ้านก่อนไปหวัดดีพ่อกับย่าของพี่หน่อย สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะคุณพ่อ แล้วเหมือนฝันก็เป็นลมหมดสติไป
เจ้าต้องใช้หนี้ให้สามีแม่สามีและลูกของเจ้าสองปี จำไว้
ข้ามภพอุ้มเหมือนฝันไปนอนบนโซฟาแล้วมองหน้ากันกับสายใจ หลังจากช่วยกันปฐมพยาบาลจนเหมือนฝันฟื้นคืนสติแล้ว เหมือนฝันก็ร้องไห้ ภพ แม่คะ พี่พิมพ์คือลูกสาวในชาติที่แล้วของฝันใช่ไหมคะ ชาติที่แล้วฝันคือนพิดา แม่กับภพจำดาได้ไหมคะ สายใจและข้ามภพพยักหน้า เหมือนฝันกอดพิมพ์ชนก แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ เหมือนฝันก้มลงกราบข้ามภพและสายใจ นี่มันอะไรกันคะ เหมือนฝันเล่าเรื่องที่นพิดาตายไปตกนรก และพญายมราชหรือท่านยมให้กลับมาใช้หนี้กรรมที่ทำกับข้ามภพสายใจและพิมพ์ชนก
แม่อโหสิกรรมให้ แม่ไม่เคยโกรธ เพราะเงินและทองที่เอาไปจริงๆแม่ตั้งใจให้ดาอยู่แล้ว เออ ชาตินี้ชื่ออะไร แม่ต้องเรียกว่าอะไร
ชาตินี้ดาชื่อเหมือนฝันค่ะ แม่และภพเรียกดาว่าเหมือนฝันนะคะ
ดา เอ่อ ฝัน นะ อืม ภพอโหสิกรรมให้ดาตั้งนานแล้ว ภพจึงได้บวชให้ดา ดารับรู้ได้ใช่ไหม
เรียกฝันเถอะค่ะ นพิดาคนไม่ดีคนนั้นได้ตายไปแล้ว มีแต่เหมือนฝันคนนี้ที่จะมาชดใช้ให้ทุกคน ฝันมีเวลาสองปีเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นฝันก็ต้องกลับไปพบท่านยม ให้ท่านพิพากษา ฝันขอกลับมาอยู่ที่บ้านนี้ด้วยคนนะคะ แม่ของฝันในชาตินี้รู้เรื่องทั้งหมดว่าเมื่อฝันใช้หนี้ให้กับภพแม่และลูกสองปี ฝันก็จะหมดอายุไข ข้ามภพเดินเข้ามากอดเหมือนฝันและร้องไห้ พิมพ์ชนกและสายใจก็เข้ามากอดเหมือนฝันเช่นกัน เหมือนฝันไม่ได้ไปสัมภาษณ์งาน เพราะข้ามภพไม่ให้ไป และให้เหมือนฝันมาอยู่ที่บ้านของข้ามภพ หลังจากที่พิมพ์ชนกรับปริญญาไม่นาน ข้ามภพก็แต่งงานกับเหมือนฝัน เหมือนฝันนิสัยต่างจากนพิดามาก เหมือนฝันขยันดูแลบ้านดูแลทุกคนอย่างดี ชอบทำบุญทำทานช่วยเหลือทุกคน ไม่ฆ่าสัตว์ไม่โกหกอยู่ในศีลในธรรม
ฝัน พี่รักฝันมากๆ พี่รักนพิดามากแล้ว แต่พี่รักฝันมากกว่าอีก ทำไมท่านยมให้เวลาฝันใช้หนี้พี่น้อยขนาดนี้ ฝันอย่าจากพี่ไปอีกเลยนะคะ
มันเป็นกรรมของฝัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เมื่อเหมือนฝันอยู่กับข้ามภพสายใจและพิมพ์ชนกครบสองปี
ฝัน ตื่น ฝันตื่นสิคะ อย่าทิ้งพี่ไปอีกเลยนะคะ ฝัน ท่านยม ท่านยมให้ฝันอยู่กับครอบครัวเราต่อเถอะครับ
เจ้าชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน
เหมือนฝันบอกชื่อที่อยู่แก่ท่านยม
เจ้าเคยทำความดีอะไรบ้างไหม
ฝันทำบุญทำทานนั่งสมาธิและพยายามรักษาศีลห้าค่ะ
ดีมาก ข้าจะส่งเจ้าไปสวรรค์
ฝันขอกลับไปอยู่กับลูกและสามีและแม่สามีได้ไหมคะ
ไม่ได้
ท่านพญายมราชกับผมข้ามภพยังไม่อโหสิกรรมให้เหมือนฝัน เหมือนฝันจะต้องมาใช้หนี้ในชาตินี้ให้กับผมก่อนนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ดู ดูมันจะเล่นกับข้า ข้าจะจัดให้ ยมทูต รีบพาเหมือนฝันกลับไปส่งให้เจ้าหนี้เขา ให้เขาใช้หนี้กันให้พออีกสี่สิบปี แล้วอย่ามาขอข้าว่าให้หมดเวรหมดกรรมกันนะ ข้าให้อีกสี่สิบปีก็ต้องสี่สิบปี ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิว่ามันจะเบื่อกันไหม
จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ